สวัสดีท่านผู้ติดตาม และท่านผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับนะ ที่ชื่อคุณพิธานะครับนะ อยากจะบอกคุณพิธาว่า คุณรู้บ้างไหมทำไมคุณพวก ที่ไม่ชอบท่านถึงได้บอกว่าท่าน ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนะ ผมจะบอกให้ท่านเลยนะครับนะเอาจริงๆนะครับนะ ท่านพูดท่านให้สัมภาษณ์ ท่านสุภาพเกินไปนะครับนะ เอ่อท่านต้องเหมือนกับลุงนะครับนะ รู้จัก เอ่อ เกรี้ยวกราดบ้างนะครับนะ เวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ ด่านักข่าวบ้างตวาดนักข่าวบ้างนะครับนะ นั่นแหละครับแบบนั้นแหละครับนะ ถึงจะมีคุณสมบัตินะครับนะ แล้วก็ เวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวต่างประเทศนะครับนะ ท่านพูดภาษาไทยบ้างก็ได้นะครับนะ ท่านไม่ต้องไปพูดภาษาอังกฤษนะครับนะ ท่านพูดภาษาอังกฤษกับนักข่าวต่างประเทศ มันทำให้คนที่ไม่ชอบท่านมองว่าท่านขาดคุณสมบัตินะครับนะ ท่านต้องหัดพูด yes yes no no บ้างนะครับนะไม่ต้องไป พูดซะโอ้โหเป็นแบบ ฝรั่งจ๋าเลยนะครับนะ ท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าว่านั่นมันคือ ข้อหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่าน ขาดคุณสมบัตินะครับนะ เวลาให้สัมภาษณ์ นักข่าวก็ ตวาดบ้างด่าบ้างวีนใส่บ้างนะครับนะ เพื่อมันจะทำให้บรรดาลุงลุงสูงวัยทั้งหลาย หันกลับมา เอ่อสนับสนุนท่านบ้างนะครับนะ เพราะว่าบรรดาลุงลุงป้าป้าผู้สูงวัย ที่อยู่สภาสูงเขา เขาอาจจะชอบแบบนั้นนะครับนะแบบที่ลุงเขาเคยเป็นนะครับนะ คุณพิธา ว่าที่นายกก็พูดสุภาพเกินไป ผมว่า หัดพูดหยาบๆบ้างก็ได้นะครับนะด่าประชาชนบ้างก็ได้นะครับนะ เห็นลุงเขาด่าประชาชนเขาตวาดใส่นักข่าวเขาวีนใส่นักข่าวนะครับนะ เห็นบรรดาลุงลุงป้าป้าสอสูงผู้สูงวัยเขาชอบแบบนั้น ภาษาต่างประเทศก็ไม่ต้องพูดบ้างก็ดีนะครับนะ เวลาไปเวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวหรือว่า จะไปต่างประเทศก็ เย็ดเย็ดโนโนโอเคบ้างก็ได้นะครับนะ พวกนี้เขาอาจจะ เอ่อ พวกป้าป้าลุงลุงผู้สูงวัยที่อยู่สภาสูงก็อาจจะไม่ชอบคนที่ สุภาพเกินไปหรือว่าเก่งเกินไปนะครับนะ ผมว่า อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่บรรดา ผู้สูงวัยทั้งหลายจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่สนับสนุนว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับนะ เรื่องพืชผลการเกษตรถ้ามีนักข่าวไปถามว่าท่านจะแก้ปัญหาอย่าง อย่างไรได้บ้าง สินค้าเกษตรตกต่ำจะเอาไปขายที่ไหนได้บ้างท่านก็ไม่ต้อง เอ่อ ทรงความรู้จนเกินไปนะครับนะ ตอบไม่ได้ก็บอกว่าไปขายนอกโลกบ้างดาวอังคารบ้างไปขายที่ไหนบ้างก็ได้นะครับนะ เวลา สินค้า การเกษตรแพงประชาชน เดือดร้อนท่านก็บอกว่าให้ปลูกกินเองบ้างอะไรบ้างแบบนี้แหละครับนะ ผมว่าลุงลุงป้าป้าเขาชอบแบบนี้ ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึง เป็นแบบนี้นะครับนะ คนที่อายุน้อยก็บอกว่าขาดคุณสมบัติ ที่จะเป็นผู้นำประเทศ พวกลุงลุงป้าป้าเขาชอบคนที่อายุเจ็ดสิบแปดสิบนะครับนะ ผมว่าคุณพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรี คนใหม่นี้ต้องรอไปอีกสักสามสี่สิบปีนะครับนะค่อยมา เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนะ เออแบบนี้จะเอาคนแก่ๆมีอายุเยอะๆมันจะไปทำกินอะไรนะครับนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้สูงวัยที่อยู่ที่สภาสูงก็ชอบกันจังนะครับนะ ต้องมีอายุเยอะๆอายุเยอะเอาจริงๆนะครับนะ โดยส่วนตัวผมว่าอายุเยอะเนี่ย มันสมองมันจะเยอะตามด้วยหรือเปล่าล่ะครับนะ ยิ่งพวกอายุเยอะความจำความรู้อะไรมันก็ยิ่งถดถอยนะครับนะ อยู่ไม่กี่ปีแล้วก็แก่ตายแล้วนะครับนะ เจ็ดสิบ แปดสิบ จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วมันจะไปทันอะไร กับประเทศอื่นเขานะครับนะ ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมพวก สูงวัยทั้งหลายแหล่พวกสวทั้งหลายแหล่ต้องต้อง ต้องมาเอาเรื่องอายุมาเป็นข้ออ้างนะครับนะ อายุน้อยเกินไปไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี อืม ท่านพูดเหมือนกับว่าท่านไม่เคยอายุน้อยมาก่อนนะครับนะ หรือว่าเกิดมาท่านก็แก่ไปซะเลย ความคิดถึงได้ล้าหลังกันสักขนาดนี้นะครับนะ ว่าที่นายกพูดจาสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ มีสัมมาคารวะไม่ชอบ ไม่ชอบไอ้ที่พูดจาแบบ เอาจริงๆนะครับนะไม่ชอบไอ้แบบ พูดจามะนาวไม่มีน้ำนะครับนะ ด่าบ้างตวาดบ้าง ไม่รู้ท่านชอบไปได้อย่างไรอย่างไรนะครับนะแบบนั้น เอาจริงๆนะครับนะโดยส่วนตัวผมว่ามันเสียภาพพจน์ของประเทศนะครับนะ ไปตวาดใส่นักข่าวบ้างไปด่าใส่นักข่าวบ้างแล้วนักข่าวคำว่าข่าวนะครับนะมันไปทั่วโลกนะครับนะ ฝรั่งต่างชาติเขาเห็นว่าโอ้โห รัฐมนตรีของไทยทำไมพูดจา ฟังไม่ได้เลย แต่กับสวทั้งหลายแหล่ลุงลุงป้าป้าชอบ แปลกแปลกนะครับนะ นักข่าวถามว่า พืชผลเกษตรราคาตกต่ำจะไปขายที่ไหน เอาไปขายนู่นเลยดาวอังคาร ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเคยไปหรือยังนะครับนะ ท่านใช้ประชาชนไป หมูแพงไก่แพงเลี้ยงกินเองเลยโอ้โห นี่แหละครับ ผู้ทรงความรู้ระดับนายกรัฐมนตรี แก้ปัญหาได้แค่ให้ประชาชนไปเลี้ยงกินเองปลูกกินเอง เอาอะไรคิด เอาหัวแม่เท้าคิดหรือเปล่า ถ้าแก้ปัญหาได้แค่นี้ผมว่าประเทศเราไม่ต้องมีนายกนะครับนะผมว่าถ้าแก้ปัญหาได้แค่นี้ ผมว่าประชาชนแก้ปัญหาเองได้นะครับนะ ถามท่านนายกจะแก้ปัญหายังไง ปลูกกินเองสิ อืม เอาไปขายที่ไหนอ่ะดาวอังคารสิอืม ไข่แพงก็เลี้ยงไก่ไว้สิ เดี๋ยวเขาก็ไข่ออกมาได้กินไข่โอ้โห ความคิด ถ้าแก้ปัญหาได้แค่นี้ ผมว่าท่านกลับไปอยู่บ้านเฉยๆดีกว่านะครับนะ ถ้าแก้ปัญหาได้แค่นี้ผมว่าประชาชนแก้ปัญหาเองได้นะครับนะ ไม่ต้องพึ่งนายกรัฐมนตรีครับนะ โดยปกติชีวิตวิถีชีวิตของชาวบ้าน เขาก็เลี้ยงอยู่แล้วนะครับนะ เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูปลูกผักไว้กินเองอยู่แล้วนะครับนะ ที่เขาได้ถามนายก เพราะว่าเออนายกเป็นที่พึ่งของประชาชน จะแก้ปัญหาอย่างไรจะทำยังไง ให้ราคามันดีขึ้น เอาไปขายที่ไหนที่มันขายได้ยั่งยืน ขายได้ตลอด ของมันขายได้เงินมันก็สะพัด พอเงินมันสะพัดชาวบ้านก็มีเงินจับจ่ายใช้สอย ท่านแก้ปัญหาไม่ได้ท่านบอกว่าเลี้ยงกินเองปลูกกินเอง ผมว่าอย่าถ้าแก้ปัญหาได้แค่นี้ท่านกลับไปอยู่บ้านเฉยๆดีกว่านะครับนะ โดยปกติวิถีชีวิตชาวบ้านเขาก็ปลูกกินเองเลี้ยงกินเองอยู่แล้วนะครับนะ ไอ้ที่ท่านพูดมามันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะครับนะผมว่ามันเป็นวิธีเอาตัวรอดนะครับนะ พอประชาชนได้มีโอกาสที่จะมีว่าที่นายกคนใหม่ ก็เอาละ ไม่เหมาะสมบ้างละขาดคุณสมบัติบ้างละ เขายังไม่ทันได้ทำงานเลยนะครับนะ ว่าเขาจะทำงานเก่งหรือไม่เก่ง เอาก่อนแล้วไปปรามาสเขาก่อนแล้วว่าเออขาดคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านเอาอะไรมาชี้วัดว่าไม่เหมาะไม่สมนะครับนะ อายุ ความรู้ ความรู้ว่าที่นายก ก็ไม่น้อยนะครับนะ ภาษาก็พูดได้ตั้งสามภาษานะครับนะ ไทยอังกฤษญี่ปุ่น ท่านว่าไม่เหมาะสม อ้าว อายุก็สี่สิบกว่าแล้วนะครับนะ ยังไม่เหมาะสมอีก ยุคนี้สมัยนี้คนอายุสามสิบกว่ายี่สิบกว่า ทำงานสำเร็จเยอะแยะไปนะครับนะ ต้องให้แก่ๆเหมือนพวกท่านเหรอครับ ถึงจะเหมาะสม ความรู้ว่าที่นายกคนใหม่ก็จบมาจากเมืองนอกหมดนะครับนะ คุณวุฒิวัยวุฒิ ครบแล้วนะครับนะ สี่สิบกว่านี่ครบแล้วนะครับนะ วัยวุฒินี่มีแล้วนะครับนะ ท่านชอบไอ้ที่ว่าต้อง ต้องเป็นข้าราชการเกษียณเป็นทหารเกษียณ แบบนั้นเลยถึงจะเหมาะกับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดนะครับนะว่าพวกท่านเอาหัวแม่เท้าคิด ไม่ได้ว่าใครนะครับนะไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับนะ ใครที่คิดแบบนั้นก็รับไปก็เองก็แล้วกันนะครับนะ